แฮมสเตอร์เบอร์ย่าให้หมาม่าไปลูกไปไปเอาแพมเพิร์สตัวเองมานะ เออ ไหนไหนไปไม่ใช่อันที่ยังไม่เปิดไปเอาอันที่อยู่ในตะกร้ามา ปั๊บ เร็วๆแม่เราอยู่ไม่ใช่อันนั้นไปเอาที่อยู่ในตะกร้ามาเร็วๆจะเปลี่ยนไหม ปั๊บครับ ครับ ไปเอาแพมเพิร์สมาให้แม่ วันเสร็จหรือยัง
Nej. Jag behöver den här för jag.
มาฮันเด
Jag fastnar papper. Jag fastnar papper.
ปั๊บเอ้ยแม่รออยู่ลูกเอามาหรือยัง คนเก่งเอาหยิบขึ้นมาสิทิ้งทำไมเอามาให้แม่มาเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ปั๊บนะ โซ เดี๋ยวแป๊บนึง ที่ อันเนี้ย ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ปั๊บครับ มองหน้าแม่ก่อน ปั๊บครับ รักกันทำยังไงไหนไหน ไหนปั๊บรักทุกคนเลยทำยังไงลูก ปั๊บรักทุกคนเลยเงยหน้าขึ้นมองแม่ก่อนสิ เงยหน้าขึ้นมองกันก่อน เงยหน้าก่อน ไหนปั๊บรักทุกคนทำยังไง ไหนยิ้มหล่อๆเงยหน้าขึ้นก่อน เงยหน้าขึ้นก่อน ยิ้มหล่อๆทำยังไง <laughs> ลองหมดเมืองละ ขอบคุณครับ ไหนอ้วนมันทำอะไร เอาเดี๋ยวแม่ตามไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ไปนั่งตรงโซฟาพี่อ้วนอยู่ไหน แม่ให้อ้วน ตามมาดูอ้วนทำอะไร แม่บอกว่าอ้วนช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านหน่อย ดูผลงานการทำของนาง ดูดฝุ่น มาถอยออกมา เก็บด้วยผ้าที่น้องรื้อลงอ่ะเห็นไหมกองผ้าตรงนั้นน่ะน้องรื้อลงพับขึ้นดีๆเก็บดีๆลูก อันบ้านนี้ ต่อให้มีคนเก็บบ้านสัก10 คน
Nej, jag har glömt
คนลือนี่ก็จะ
mamma. Mamma, jag har glömt dig.
สามารถมีความสามารถลือได้ตลอดเวลาเลย มาพี่ เนี่ยผู้คุมเห็นโฟร์แมนไหมคะ เหมือนกับกำลังถือไม้คุมทาสเลย <laughs> ไอ้ปั๊บเอ้ย